สวัสดีครับเพื่อนทั้งหลาย
สวัสดีค่ะ พบกับนงลักษณ์ภักดีฟาร์มค่ะ บ้านหนองกรุงใต้ตำบลกุดประดุกอำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคามค่ะ
เช้าวันที่ สิบหก มกราคม หกเก้า นะครับ
ค่ะ
บรรยากาศเย็นสบาย จักโตครับเอ้ยมานี่
มาเปิดแบงค์อยู่หาตัวค่ะ ผูรอสองตัวแล้วก็แม่ท้องกับแม่สาวค่ะ
อืม แม่ท้องสองแม่นะครับค่อยแคะพร้อมแล้วก็มีนุ่มน้อยรอๆโอ้ยแม่นี่ไหมครับแม่ท้องบ่ครับเอ้ยเนี่ย
ค่ะ ตัวนี้เป็นแม่แม่แยกลูกค่ะ ตัวนี้
อืมอืม
เพิ่งผสมไปวันที่แปดนะคะ ตัวนี้
เห็นนมเพิ่นไข่
สูงร้อยสี่สิบสามค่ะ ตัวนี้
ร้อยสี่สิบสาม
ค่ะ
เห็นนมเพิ่นไข่ตากล้องไปตัวท้องว่าควายท้องนี่ควายแยกลูกครับ
ค่ะ
เอาไปพร้อมจับสัตว์เลยครับ สูงร้อยสี่สิบสาม
ค่ะ
แบงค์เท่าไหร่ครับเอ้ยตัวนี้
ตัวนี้เปิดแบงไว้อยู่สามหมื่นเก้าห้าร้อยค่ะ
สามหมื่นเก้าห้าร้อย
แมนค่ะ
นี่ครับเบื้องลำเนื้อตัวอ้างลึกยาวนะครับเป็นสี่เหลี่ยมเลยครับถ่ายลำลามลึกๆครับเต้านมใหญ่ๆครับอันนี้คือชัดเจนนะครับมีลูกแล้วแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ครับไม่ต้องห่วงครับเอาไปจับสัตว์ผสมเอาไม่ได้เลย
ค่ะผสมแล้วรอตรวจท้องอย่างเดียวค่ะ
อืม
ตัวนี้
อ่าผสมไปแล้วนะเอ้ยเนาะ
ผสมแล้วค่ะ ผสมวันที่แปดค่ะ
อ่า ล้อตัวทองครับก็คือเขาเอาเขาไปนับจับสัตว์เอาถามมันขึ้นอ่าจากสองเดือนถามมันขึ้นเขาก็ยังผสมเอาไหมถามว่าขึ้นกับตัวทองครับ
ค่ะ ตัวท้องได้เลยค่ะ
อืม อ่าครับเดินยังไงนะครับเอ้ยผู้ฐานเต้านมใหญ่ครับตัวนี้พลังน้ำนมดีแน่นอนครับเบิ้งฐานเต้านมใหญ่โอ้นมสวยครับเบิ้งหางยาวเลยคอเป็นคืบเลยครับหางยาวหางสวยครับแยกลูกไปกับบ่สู้บ่บ่โซมนะครับยังเป็นควายที่
ค่ะแม่นค่ะ
อ่าเนื้อหนังดี
มาพี่ลูก
พี่ดีอ้วนดีอยู่ครับเบิ้งครับวงเขาสวยหน้าตางามครับอัตลักษณ์ครบชัดเจนนะครับกำไรขาซี่ขางเดินยังไงครับเอ่ยเดินวนๆตีโค้งให้เบิ้งทายางนะครับเป็นควายเลี้ยงควายเลี้ยงลูกนะครับแยกลูกออกมานะครับ
มา มา มามา นี่ ตัวนี้แยกลูกออกมาใหม่ๆเลยค่ะ
อืม
ตัวนี้
นี่ครับเบิ้งอ่ายืนหาครับเอ่ยเบิ้งครับร้อยสี่สิบสามเซนนะครับถือว่าแม่บอกใหญ่ยาวใส่ได้อยู่ครับ
ค่ะ
มักแม่บอกแม่พันธุ์ที่มีลูกมาแล้วนะครับก็ชัดเจนอย่างหนึ่งก็คือไงเขาบ่ต้องห่วงว่าเพิ่นสีผสมบ่ได้ท้องบ่ได้อันนี้คือมันท้องมาแล้วนะครับแล้วก็แยกลูกไปแล้วนี่ผสมไม่ไปให้แล้วนะครับ
ค่ะผสมใหม่แล้วค่ะ
อืมนี่ครับควายออกโทนสีดำนะครับสวยงามราคาควายน้อยเลยครับเนี่ย
ตัวนี้ผสมเพชรลำโขงไว้นะคะตัวนี้
ผสมเพชรลำโขง
ค่ะ
อืมนะครับเพื่อต่อไปเลยครับเพื่อแม่ที่สองแม่สาว
ค่ะ เป็นแม่สาวนะคะ ตัวนี้ แม่สาวสูงร้อยสี่สิบค่ะ ตัวนี้
ร้อยสี่สิบ
ค่ะ ตัวนี้พร้อมผสมด้วยค่ะ
อืม
พร้อมผสมนะคะ ตัวนี้
เป็นลูกตัวไหนครับเอ่ยตัวนี้
เป็นลูกสาวสร้างอุดรค่ะ ตัวนี้
ลูกสาวช้างอุดร
เอ้าย่างตามคนตัวนี้ มาพี่ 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 เออ มาพี่แม่จะพาย่างโซ่ตัวก็ได้ลูก
นี่ครับอืม
นี่ เป็นลูกสาวนะคะ
สูงร้อย
สูงร้อยสี่สิบค่ะ ตัวนี้พร้อมผสมค่ะ น้องรักเปิดไว้สามหมื่นเก้าห้าร้อยค่ะ ตัวนี้
เอาตัวบังหันเขาเปิดเท่าไหร่ให้แม่เย็น
สามหมื่นเก้าห้าร้อยค่ะ
สามหมื่นเก้าห้าร้อยพอกัน
ค่ะ แมนค่ะ ราคาเท่ากัน
อันนี้ก็เอาไปเลี้ยงดีบ่ดีก็ขึ้นแหละครับเพราะว่ามันเป็นห้นๆจังได เอาไปล้องเบิ้งจับสัตว์เบิ้งนะครับเอาไปล้องจับสัตว์เบิ้งจักเดือนหนึ่งนะครับถ้าเพิ่นขึ้นกับผสมมาได้เลย
ค่ะ
อ่าแม่บังหันกับล้อผสมเอ่อล้อตรวจท้องนะครับ
ตัวนั้นผสมแล้ว ตัวนั้น
อืมราคาเท่ากันต่อมานะครับราคาควายน้อยแต่ได้ควายแม่บอกแม่
ค่ะ
แม่บอกแม่สาวแม่ทอไอ้แม่ล้อพันรูปตัวใหญ่เลยครับ อืมอืม
อืม
นี่ครับร้อยสี่สิบ หนาอ้างลึก ไม่มีตำหนินะครับราคานี่ เออนี่ครับเบิ่งแข้งขา ใหญ่กระดูกใหญ่ภูหางยาวหางยาวเลยคอเป็นคืบเลยครับ เดี๋ยวได้ลูกได้เต้าเดี๋ยวใหญ่ไปอีกโค้งสร้างขยายตรงใหญ่ไปอีกครับ
ตัวนี้งามงามค่ะ ตัวนี้ เอา <laughs> ห่วงหมูบ่ได้ขึ้นบุ้ย เว้
นี่ครับ
แม่เพิ่นเป็นสัตว์ซะบ่เพิ่นคือห่นแท้
มันขึ้นบอกครับเป็นหนๆไทยยังไงบอก นะครับเอ้ยตัวต่อไปเลยนะครับเอ้ยตัวที่สาม
ค่ะ ตัวที่สามเป็นผูรอเด้ค่ะ ผูรอนี่ลูกชายเพชรลำโขงอายุสิบเดือนค่ะ สูงร้อยยี่สิบแปดตัวนี้
รอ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 
เปิดไว้สามหมื่นเจ็ดค่ะตัวนี้
เห็นบ่ครับราคาควายน้อย นี่ครับควายพันธุกรรมที่เขาพัฒนามาแล้วจากแม่บอกนะครับคือยังสองตัวว่างหันละครับเอาไปพัฒนามันก็จะได้ลูกจังซี่นะครับว่าลูกงามไม่พันธุกรรมมันกับราคา
ค่ะ ข้อหนามากๆเลยตัวนี้
ราคากับสูสีกับแม่เลย
ค่ะ
รอครับตัวนี้หัวโหนกทั้งเขาเปิดดีอัตลักษณ์นี่ชัดมากนะครับตาแต้มแจ่มจำคออ่องคอผูกโบเพิ่งกับถุงน่องขาวคอขากำไลมีซี่ข่างนะครับ สามหมื่นเจ็ดพันบาท
แม่นค่ะล่อคักตัวนี้ค่ะ
รอครับตัวนี้เอาไปเลี้ยงเป็นพ่อพันธุ์จับสัตว์ได้นะครับรออายุเพิ่น รอขวัญสวย ขนยาวเต็มตัวเลยการเข่าข้อดีลำโตดีเป็นควายงามอีกหนึ่งโตครับ
เนี่ย
เลี้ยงพีๆงามๆนะครับเดินสนามประกวดได้เลยนะครับตัวนี้ รอมาก
เบื้องโลดผู้ดาเพิ่นต้นทางยืนงามแม่
นี่นะครับควายงามพัฒนาได้อย่างซี่ครับรับรองว่าเจียวหญ้า มันเจียวหญ้าแท้ครับอย่างซี่ครับ นะครับเดินจังไรครับเอ้ย รอครับ
ผู้ดา
พันธุกรรมมาดีเลยครับเบิ้ง ท้ายม้นเงาหางใหญ่สวยครับท้ายเปิดท้ายเต็มดี นี่ เดินครับเอ้ย
บ้าวผูนี่รอคักมา
รอรอครับนี่ตัวนี้งามเลย
หูคือหยังนี่ต้น
หาจังซี่บ่ว่าจะเมียหรือผู้นะครับบล็อกนี่นะครับผมผมว่าพ่อเลี้ยงมากๆนะครับ
หูเป็นเตา เหมือนกันได้ลูก
นี่ครับเบิ้ง อืมซุ้มครับ
สามหมื่นเจ็ดค่ะบ่แพงเลย พี่น้องเอ้ยมาเอาไปเป็น
อืม
พันธุกรรมเลยนี่ เป็นนอเป็นแนวเลยนี่
อืม งามครับ
เป็นพ่อพันธุ์ที่ดีเลยนี่พูด
อืม
พ่อพันธุ์ตัวนี้ ว่า
รอมากครับเบิ้งขนยาวเต็มตัวนี่นะขนยาวๆนะครับควายมันสีใหญ่ครับ เนื้อหนังหลวมหลวม
ใหญ่แล้วนี่อายุยังหน่อยนึง
มันเป็นหลวมหลวมนะครับควายบ่ตึงเลยครับควายหลวมนะครับหนังหลวมกระดูกใหญ่สีสวย อัตลักษณ์ดีพันธุกรรมดีครับตัวนี้เคลียร์เลยครับรอมาก
เรียนอยู่
สามหมื่นเจ็ดพันบาทครับ
พูดอ่ะ
อยากได้รูปทักมาครับรูปกระไทยให้แล้วครับณปัจจุบันนี่แหละครับว่ามีการตกแต่งใดๆเลยครับทั้งรูปทั้งวิดีโอ
เอาไว้ใส่ ก็ได้
ถ่ายไว้เก็บมาให้แล้วครับมาขอรูปไปเบื้องก้อนได้ครับ นะครับเอ้ยตัวต่อไปเลย ครับเอ้ย ตัวที่สี่แม่ท้อง
ค่ะเป็นสายย่อค่ะตัวนี้เป็นสายย่อค่ะสูงร้อยสิบหกเซนค่ะตัวนี้
ท้องตัวใดครับเอ้ย
ท้องเขาตั้งขาหมู
เอาว่าเป็นควายแขะเลยครับเบิ้งโตเพิ่นโลด
ค่ะ ค่ะ
เบิ้งแข้งขาข้อขาในท้องวันนั่น กินโอ่ง วันอมโอ่งมาน้ำครับอ้างมากโอ่งมากครับตัวนี้
<laughs> ตัวนี้สายย่อ
สูงประมาณเท่าไหร่ก็เอ่ย
ร้อยสิบหกค่ะ
ร้อยสิบหก
ค่ะ
เอาว่าดูเบิ้งด้วยสายตาเฮามันจังไดก็เป็นควายแขะครับ
ค่ะเตี้ย
สิเอิ้นว่าควายใหญ่กับบ่แม่นล่ะ
เบื้องขาพุโรดนี่
เอ้ยกำเบิ้งคอขาเบิ้งบ่มีเลยนะครับเป็นเป็นขาจากกีบเล็บขึ้นมาหาคอขาโป่งเลยนะครับนี่แหละครับ
อืม ค่ะ
แม่แบบนี้แหละทรงลูกเด็ดแน่นอนครับ
ค่ะ
แบงค์เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ หกหมื่นเก้าค่ะ
หกหมื่นเก้าครับท้องเข้าตังขาหมู
ค่ะ แม่นค่ะ
ควายแขะแน่นอนครับเตี้ยแน่นอนสิว่าไปอย่างอื่นบ่ได้ครับบ่ผิดนะครับควายตัวนี้ ท้อง อุ้ยเปิดเบิ่งท้องเบิ่ง ท้องแค่เดือนก็แก
ท้องได้แปดเดือนกว่าเลยเด้ค่ะ
โอ้ยถ่าเทาะถ่าคอดอย่างเดียวเลยครับ
ค่ะ
ครับเอ้ยเดินจังหน่อยครับ
ต้องขอดอย่างเดียว
อ่านี่ครับ ล้อคอดอย่างเดียวครับท้องเจ้าเข้าตังขาหมูค่าตัวยี่สิบล้านนะครับ เป็นควายแคะ
ตัวนี้เปิดไปหกหมื่นเก้าค่ะ
หกหมื่นเก้าครับ
ค่ะหกหมื่นเก้าหกหมื่นเก้าค่ะ
เอาเดินกว้างๆจังหน่อยนะเอ้ยเอี้ยว
<laughs>
ให้เพิ่นเบิ้งถ่วงทายยางน้ำนี่ครับเบิ้งครับ
เอา
อ่างหนา ลึก เตี้ยยาวนะครับ
หูหูค่ะตัวนี้
อืม
นี่
ว่างันเอื้อยแล้วว่าดิขี้ผมว่าโอ้ยอย่าขี้เถอะเอื้อยคนกับควายตัวเท่ากันเลย
<laughs> ขี่บ่ได้ดอกเพิ่นท้องเพิ่นท้องอยู่
<laughs> หู้ไรว่าสิขี้ว่าจะขี้เถอะเอื้อย
อืม เพิ่นท้องอยู่นี่
ผมเรียกตัว <laughs> เป็นท้องหรือไหมครับ
อืมท้องแล้วค่ะนี่
น่ารักครับเป็นควายคอนเทนต์ควายอนุรักษ์ครับ
หกหมื่นเก้าค่ะตัวนี้
เป็นควายที่สมบูรณ์นะครับไม่พิการอะไรเลยนะครับแม่บอกควายแขะอย่างดีครับ
เป็นแม่บอกได้ดีเลยค่ะตัวนี้
ใกล้แล้วครับอีกบ่เกินสามเดือนนะครับได้เห็นโตแท้นะครับ มักโตใดก็ยังทำไปสมเอาไม้อีกรอบนาครับรอบนี้เอาไปถาขอดอย่างเดียวเลย
ค่ะ แมนค่ะ
อ่าครับเอ้ยตัวต่อไปเลย ครับเอ้ย สิเป็นลบทั้งไหนครับ สงครามมันก็หยุดละ
<laughs> เมื่อนี้เมียมาเปิดแบนค่ะตัวนี้พ่อพันธุ์พ่อพันธุ์เจ้าไข่มุกขาวค่ะตัวนี้อายุสองปีกว่าเด้อค่ะสูงร้อยห้าสิบสาม มันเป็นพ่อพันธุ์ที่เชื่องเชื่องค่ะพันธุกรรมดีดีค่ะตัวนี้ขี้ก็ได้เด้อค่ะเด้อนี่
ลูกไข่มุกขาว
ค่ะลูกไข่มุกขาวค่ะ สูง สูงร้อยห้าสิบสามค่ะ
เบิ้งครับโอ้โหนี่ชี้ให้เบิ้งยางให้เบิ้งเลยเนี่ย
เอา
เอ้ยยกคอขึ้นเออเรายางเลยเออนี่ละ ตกเด้อสูงเติบอยู่
เปิดแบงค์หมื่นหาเด้อค่ะเด้อตัวนี้
เท่าไรก็เอ้ย
เปิดแบงค์เจ็ดหมื่นหา
เจ็ดหมื่นห้าดึงมั้งนี่ครับเออ
มาพี่มาพี่
เออนี่
<laughs> มา
เห็นแล้วครับเออยืนไว้ยกไว้ยกเสียกไว้ดึงเสียกไว้อ่า
มามามาทักมา <laughs> ทักเข้าไปทัก
มันจะไปขึ้นโค้มละ นี่ครับปล่อยยางเลยปล่อยยางเลย
ทักมาไปทัก
ปล่อยยางเลยครับนั่นละนั่นละ
มามามา โอ้ยประกันชีวิตกูกันนี่
โอ้เชื่องอีหลีครับควายคอนเทนต์อ่าจุงมาครับจุงมา
ไปไป
มันไกลโพดสัญญาณไหมสิมาฮอด
ไปไปวัดดีก่อนไปวัดดีก่อนจะ
อืม
ผ้า นั่นแล้ว
ใครต้องการพ่อพันธุ์นะครับ
ค่ะพ่อพันธุ์เด้อค่ะนี่เด้อซึ่งเชียงหูหูนี่
ลูกไข่มุกขาว
ลูกไข่มุกขาวค่ะ
อายุประมาณจักปีก็เอ่ย
สองปีกว่าค่ะตัวนี้
สองปีกว่านะครับลำตัวดีแข็งผมว่าตัวเนี่ยคือไข่มุกขาวเลยผมเคยเห็นตัวจริงมาแล้วแล้วก็ถ่ายรูปกันมาหลายเทียตัวเนี่ย
<laughs>
ทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นหุ่นหน้าตา ใกล้เคียงไข่มุกขาวมากนะครับ
ยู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 
อื ม
stop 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 English
ไม่มีกะเลยนะครับ
<laughs> บ่มีกาเจ็ดหมื่นห้าค่ะตัวนี้เปิดไว้
เออ อืมเอาเว้ยหนามาทั้งนี้ครับ
ไปเถอะแม่ผู้ด่าเพิ่นแนมหาแต่ผู้สาว
เออแม่แม่แม่เอางี้เลย เออเออนี่ครับ
แนมมึงดูพุ่น แนมมึง
เนี่ยครับหูบ่หูครับเขาสามารถ
ให้ ให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแน่ลูก
ขี่หลังเราบังคับได้เลยครับ อืม
<laughs>
เอาครับเว้ยเอามือดึงทั้งนี้มากันแหละดึงเขาเออดึงเออเออ
ฮะ
ไม่ได้ฝึกควายนี่ครับฝึกคน <laughs> ฝากเบอร์โทรนะครับเว้ยสวยมาก
เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ หก ห้า สาม หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า เจ็ด ศูนย์ ไอ ดีไลน์กับเบอร์นี้เด้อค่ะทักโหลด เฟซบุ๊กจังนงรักภักดีฟาร์ม เฟซบุ๊ก
อุ้ยนี่ครับ
เฟซบุ๊กนงรักภักดีฟาร์ม
นี่ครับ
เด้อ ค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องคนอีสานพาม่วนกับนงรักภักดีฟาร์มเนี่ยค่ะ
สะดวกกับเชิญที่ฟาร์มครับว่าสะดวกกับวิดีโอคอลตามเบอร์ที่เอ่ยแล้วขึ้นหรือทั้งเฟซได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
รับประกันตรงปกแน่นอนส่งถึงคอกแน่นอนมัดจำจังหน่อยหรือบ่มัดจำกะคุยกัน
ค่ะ
ส่งถึงคอกแน่นอน ไม่มีตำหนินะครับ ฝากพี่น้องเขามากดไลค์กดแชร์ไปตามเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปครับขอบคุณทั้งราคา
ค่ะขอบคุณค่ะ